สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดา ชาแนลนะคะ หรือว่ามิมีแสงทองฟินแลนด์จ้า สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุบุสุขคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะไปติดตามนะคะ การซ้อมนะคะซ้อม เมื่อคืนนี้นะคะม่วนซืนค่ะ ทั้งเบิงเด้งหัวกับพี่น้องค่ะระหว่างที่ บอดเพิ่นไลฟ์สดอยู่ข้างในนะคะ อันวันนี้นักดนตรีกับอัน หมีกับแคทนะคะ แล้วก็น้องเต้ยนั่นนี่ก็อยู่ข้างหลังวันนี้ก็เลยพากันนั่น ร้องเพลงถ่านะคะซ้อมถ่าวันนี้ก็เกิดหมอลำคู่ใหม่ค่ะ โดยอาจารย์แมวนะคะ แล้วก็น้องแคมมี่นะคะ ว่ามาคือกันแถบอันแคทกับแมวเนาะ <laughs> อาจารย์แมวนะก็หนึ่งแมวเป่า <laughs> เดินหมอลำคู่ใหม่ฟอนก็เลยอยากให้พี่น้องได้เห็นเก็บภาพมาฝากนะคะ เก็บภาพบรรยากาศแบบน่ารักน่ารักมาฝากนะคะ ทีมงานทุกคนก็ แบบว่า แบบรักใครกลมเกลียวนะคะ แบบ กับร่วมกิจกรรมร่วมกันนะคะม่วนอีหลีค่ะ พี่น้องมันเป็นภาพแบบน่ารักน่ารักนะคะนำมาฝากพี่น้องนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้า เป็นจั่งใดค่ะพี่น้องได้เบิ่งแล้ว <laughs> ม่วนบ่ มันน่ารักนะคะ อันอาจจะไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าแบบมันเป็นเพลงที่กำลังซ้อมนะคะ เป็นอาจจะเราติดลิขสิทธิ์นะคะ มีก็เลยตัดเสียงตรงนั้นออกนะคะ อันเป็นดนตรีแบบอันบรรเลงแทนนะคะพี่น้องคะมันก็เป็นภาพน่ารักนะคะทำให้เรายิ้มได้นะคะคลายเครียดค่ะพี่น้อง แล้วก็ ที่ว่ามีดราม่าอะไรนะคะ เราก็ได้ให้กำลังใจนะคะ เพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าเป็นแบบใดนะคะ พี่น้องคะก็ได้แต่ให้กำลังใจทุกๆท่านว่าเรารักกันนะคะ เราทุกคนในทีมงานแสงทองฟินแลนด์รักกันนะคะ แล้วก็หวังดีต่อกันค่ะ พี่น้องเป็นห่วงเป็นใยกันนะคะ แล้ววันนี้เราก็มีข่าวดีนะคะ รถบัสที่บอสบอกนะคะ มาถึงแล้วนะคะ เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะพลุกมารับเจ้าสาวแล้วค่ะ พี่น้อง แล้วก็ชุดใหม่ของหมีก็มาถึงพอดีนะคะ เดี๋ยวจะออกไปรับชุดนะคะ แล้วรอบนี้เราก็มีการเดี๋ยวจะใส่ชุดนักเรียนให้ดูเอ้ยยังไม่บอกดอกว่าใส่ชุดมอต้นหรือมปลายนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวค่อยเบิ่งเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวพี่น้องสิหูก่อนนะคะ เพราะว่าผอ.แตงโมมานะคะเราต้องให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ พี่น้องมารอลุ้นว่าผู้ใดสิเป็นนักเรียนม.ต้นหรือม.ปลายหรือจังใดแน่นะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยเพราะว่าเดี๋ยวจังหน่อยก็สิได้แต่งหน้านะคะทำการแสดงแล้วเพราะว่าเราต้องทำการแสดงแต่หัววันนะคะ เริ่มแต่หัววัน เพราะว่าเราต้องเดินทางไกลนะคะ ไปชลบุรีค่ะ พี่น้องทางชลบุรีนะคะ หรือว่าผู้ใดอยู่ไกลก็มาให้กำลังใจได้นะคะ พี่น้องคะเดินทางก็น่าจะเสร็จประมาณตี 1นะคะ หรือเที่ยงคืนหรือตี 1ค่ะบอสบอกว่าจะไม่ให้เกินนี้ เพราะว่าเราต้องเตรียมของนะคะขนเก็บของขึ้นรถเดินทางไปอีกนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งรถกันค่ะ พี่น้องว่าเป็นแบบใด
ซ้อมเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีช่างพรนะคะทำอะไรคะ
สวัสดีจ้าซ่อมแนวอยู่แนวกิน
เอามันกินได้อีบ่หมอของเขา <laughs> อุปกรณ์อัน
ลงมาไหนนี่ก็
แม่ละว่าอัน
สูงไหมเนี่ย
มันเขาบ่สุกพะนะก็เลยอันให้ไอพรเช็คเบิ่ง
ว่าเด็ดเลย
แม่เตี้ยแล้วว่ามันดีดก่อนว่าซั่น
ปั๊บปั๊บ
ยอข้าโคกไว้ที่ไหน
โหลดทำงานโหลดตัดโหลดทำงานโหลดตัดทำงานตัดทำงานตัด
อย่างที่อยู่ซื่อ
เห็นบ่
คือเอาไปแดกใช่เหรอ
นุ่งหัวเด้อเป็นไงเตี้ยได้แล้วเด้อหมอเนี่ยเดี๋ยวโทษหมอเด้อถุงของว่าสุกอ่ะหมอเธอได้แล้วเป็นหมอเมาแล้วคุณนะมันก็มีเสน่ห์หลาหมอของขอหมอไม่อย่าง
เมา
ลูกกระจ้า
เรียบร้อยแล้วนะคะสองหน่วย
เรียบร้อย สองหน่วยล่างพร้อมเรียบร้อย
ล้างพร้อมเรียบร้อย
ล่างซอยมันเตี้ยนะคะใส่แล้วตำบกฮงแล้วจะมาตำสู้กิน
เดี๋ยวไปเอาชุดก่อนชุด โทรมาเมื่อกี้ว่าชุดมาถึงแล้วอุ้ยไปดูรถใหม่ด้วยนะคะ ชุดใหม่มาถึงแล้วนะคะ เรียบร้อย อุ๊ย นี่ไงรถใหม่ คันบักใหญ่เลย บ้านบอสก็ทำข้างบนแล้วนะคะ บอสเพิ่นถ่ายเบิ่งแล้ว อุ๊ย สวยสวย ขอบคุณบอสทั้งสองท่านด้วยนะคะ ที่อำนวยความสะดวกให้กับทีมงานนะคะ ทะแดนชุดใหม่นะคะ กางเกง ว้าว ผ้ากำมะหยี่นะคะ แล้วก็ เสื้อ โอ้ยสวย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณชุดสวยๆนะคะ จากบ้านฮักมิมี่นะคะ น้องกันเป็นผู้ประสานงานให้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนมิมี่แสงทองฟินแลนด์นะจ๊ะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวมื้อแลงก็สิได้เบิ่งแล้วล่ะว่าสวยหรือว่าสวยเดี๋ยวมื้อแลงก็ได้เห็นกันนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ ลดน้ำหนักได้ก็ถือว่าลงมาในระดับหนึ่งค่ะ พี่น้องแต่ก็ต้องลดอีกนะคะ เพราะว่าแขนขานะคะ เซลลูไลท์มันก็ยังเหลืออยู่นะคะ จะพยายามทำให้ ดีที่สุดนะคะ จะพยายามทำให้เร็วที่สุด เพราะว่าเฮากะ ค่อยๆค่อยๆทำนะคะ คือบ่อยาก แบบว่าหักโหมหลายนะคะ เดี๋ยวจะมีผลเสียต่อร่างกายอีกนะคะ เพราะว่าเวลาเฮาร้องเพลงเฮาต้องใส่ความจำเนอะมันอาจจะเบลออหย่างซี้นะ แต่ก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เบิ่ง แบบสวยงามตาเลยค่ะ <laughs> สำหรับโชว์รอบนี้นะคะ พี่น้องคะกับมีก็ได้ รับมอบหน้าที่ให้ขับร้องบทเพลงของแม่ผึ้งนะคะ แม่ผึ้งพุ่มพวงนะคะก็ถือว่าเป็นเพลงที่ร้องยากพอสมควรค่ะ เพลงของแม่ผึ้งบ่แม่น คือบ่มีเพลงใดที่ร้องง่ายนะคะบ่มีเพลงใดที่ร้องง่าย ก็แบบว่า เราก็ต้องทำอย่างเต็มที่นะคะ ขอให้แม่ผึ้งนะคะอำนวยอวยชัยให้ลูกอำนวยอวยพรให้ลูกนะคะทำการแสดงได้ราบรื่นนะคะ ตลอดปลอดภัยนะคะบ่มีแนวใดขัดข้องเด้อจ้าแม่ผึ้งจ๋า นะคะ ก็ นี่ ก็สิใส่ให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะก็จะมีโชว์นะคะ มีโชว์แล้วก็มีช่วงเพลง แล้วก็มี ช่วง การแสดงนะคะ ร่วมกับพ่อแตงโม <laughs> นะคะ ให้พี่น้อง FC บ้านเสียงทองฟินแลนด์ได้ม่วนได้ซื่นนำกันแน่นอนค่ะสำหรับนาริตาลายรอบ 34 นะคะ รอบนี้นะคะ เต็มที่เลยค่ะพี่น้องค่ะ จักหน่อยก็สิได้เตรียมของลงไปแล้วค่ะพี่น้องกำลังเก็บของอยู่นะคะเมื่อคืนก็เลิกซ้อมมาก็ มานั่งเฮ็ดมาลัยนะคะมื้อวานไอ้พ่อเราก็ไปแลกเงินมาไว้ให้นะคะเพราะว่า มาลัยบ้านฮักนะคะก็ ให้ไอ้พ่อให้โอนเข้าบัญชีไอ้พ่อนะคะบางท่านอาจสิว่าเป็นหยังคือให้โอนเข้าเพราะว่าบางทีเข้าบัญชี หนูแต่ว่าหนูก็บ่ได้เบิ่งบางทีหนูซ้อมหนูหยังอยู่จั่งซี้นะคะเพราะว่าเขาอ้ายเลาก็สิได้เช็กไว้ให้แล้วเลาก็สิไปแลกเงินมาไว้ให้จั่งซี้นะคะแล้วบัดนี้มีก็เป็นคนเย็บเองนะคะเลิกซ้อมมาจั่งซี้อ้ายเลาก็ซอยอยู่บัดนี้ก็เลยมานั่งเฮ็ดเมื่อเพิ่นว่า เป็นหยังคือเฮ็ดฟ้าวเฮ็ดแท้ว่าซั้นเพิ่นถามอ้ายพ่อเลาถามก็เลยว่าเอ้าเราต้องเก็บของก็เลยว่าเออเพิ่นก็ ปล่อยให้เฮ็ด <laughs> นะคะแล้วก็บัดนี้ก็สิได้เตรียมชุดนะคะเตรียมชุดเพื่อที่จะไปวันที่19นะคะเตรียมเสื้อผ้าไว้เปลี่ยนจั่งซี้นะค่ะ ก็ต้องเฮ็ดหลายอย่างนะคะแล้วช่วงบ่ายก็ต้องลงไป ซ้อมนะคะไปรันสคริปต์บางส่วนที่ เมื่อวานนี้เรายังไม่ได้ซ้อมนะคะ แล้วก็จะได้แต่งหน้าทำผมเตรียมการแสดงขึ้นแต่หัววันนะคะเราจะได้เดินทางเนาะค่ะพี่น้องคะจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะทั้งสองมื้อนะคะทั้ง18ทั้ง19นะคะพี่น้องคะ อยู่เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะรักแสงทองฟินแลนด์น้อยๆแต่ขอให้รักนานๆเด้อค่ะพี่น้องคะ <laughs> นะคะเดี๋ยวน้องมีขออนุญาตเตรียมตัวนะคะเก็บของเก็บของลงไปข้างล่างนะคะ ให้มันพร้อมไว้นะคะจะได้บ่มีติดขัดอีหยังนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องคะคลิปหน้าพบกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ